ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
ดัชนีหุ้นหลักทั้ง 3 ของสหรัฐต่างปิดตลาดในระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีพุ่งขึ้นหลังจากที่มีผลประกอบการที่ดีจาก Salesforce เนื่องจากความเห็นของนายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐที่ช่วยหนุนตลาดในช่วงท้าย หุ้นในเอเชียอยู่ภายใต้แรงกดดันจากการขายจากนักลงทุนต่างชาติเป็นเดือนที่ 2 ติดต่อกันในเดือนพฤศจิกายน ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการที่สหรัฐมีแนวโน้มที่จะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าส่งออกในภูมิภาคภายใต้รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ในปีหน้า ราคาบิตคอยน์พุ่งแตะระดับ 100,000 ดอลลาร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับตลาดสกุลเงินดิจิทัลหลังจากเติบโตอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลา 1 ปี โดยบิตคอยน์พุ่งแตะระดับ 100,000 ดอลลาร์เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ทำลายระดับจิตวิทยาเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากแตะระดับ 90,000 ดอลลาร์เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ดอลลาร์รับผลกระทบจาก 0.1% เล็กน้อยเทียบกับวอนในรอบการซื้อขายล่าสุด ROC กำลังส่งสัญญาณซื้อค่ะ ราคาออสซี่ดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาบ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ ราคาหยวนดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด ROC กำลังส่งสัญญาณซื้อค่ะ ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าออยล์ลดลง 0.3% เทียบกับดอลลาร์ ตามโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาเราอยู่ในตลาดโซนการขายมากเกินไปค่ะ แท่นขุดเจาะน้ำมันเบเกอร์ฮิวจ์ในสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 18 นาฬิกา อัตราการว่างงานของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที อัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงานของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที รายงาน Commitment of Trader ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ดัชนีพ้องวัฏจักรธุรกิจของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 5 นาฬิกา ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 5 นาฬิกา
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ